สวัสดีครับพบกับช่องของ Re-Fav นะวันนี้ก็เพื่อนๆมีถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ของผมวันก่อนที่ทำคลิปไปนะเขาอยากรู้ว่า มันสามารถที่จะผลิตกระแสได้จริงๆเท่าไหร่วันนี้ก็เนื่องจากมันเริ่มเข้าหน้าแบบฤดูหนาวเนาะฤดูหนาวนิดนึงอันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะมันก็จะไม่มีแดดอะไรมากมายอ่ะ มันคือแดดอ่อนๆนะดูนะตอนนี้คือเกือบเที่ยงแล้วฮะประมาณ 11:30 นะดูนะแดดมันก็ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าก็โซลาร์เซลล์ก็ยังทำงานอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว นี้เลยแล้วกันเนี่ยตัวบลูทูธนะฮะที่ เป็นตัวชาร์จของ MPPT นะฮะมันจะแสดงให้เราเห็นว่าตอนนี้แดดที่ได้เนี่ยกระแสมันออกมาเท่าไหร่ที่เราใช้งานอยู่อันนี้คือผมใช้งานคือมีชาร์จจักรยานไฟฟ้าอยู่ข้างนอกนะฮะก็คือใช้ จากตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยไปชาร์จจักรยานไฟฟ้านะฮะข้างนอกอยู่คันหนึ่งแล้วก็ เปิด นี่คอมพิวเตอร์ดู แล้วก็ อื่นๆนะฮะก็มีนี่ ชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรประมาณนั้นนะคร่าวๆทั่วๆไป ที่ใช้อยู่ปกตินะเปิดพัดลมด้วยก็ได้นี่ นะ วันนี้มันเย็นๆผมก็เลยจะไม่เปิดพัดลมอ่ะดูว่ากระแสที่ออกมาได้เท่าไหร่แดดเมื่อกี้ที่ดูเห็นแวบๆนะมันแดดมาไม่เต็มเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ อยู่ที่อันนี้แผงโซลาร์เซลล์3แผงนะฮะกับแบตเตอรี่2ก้อน มันได้เท่าไหร่ประมาณนี้ 12.6 แอมป์บางทีมันก็วิ่งไปถึง 15 แอมป์นะที่ 300 กว่าวัตต์นะเห็นไหมฮะมันจะมีค่าที่เปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆถ้าแดดมันเข้มขึ้นนิดนึงมันก็จะมีความ ที่จะ เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะอันนี้เห็นไหมมันจะมีรูป MPPT เลยอันนี้สำหรับ ตัว เครื่อง MPPT ที่มันสามารถต่อบลูทูธเพื่อเชื่อมต่อได้เพื่อเราจะดูว่า แบบค่าแบบเรียลไทม์เลยนะว่ามันสามารถที่จะผลิตกระแสได้เท่าไหร่ในการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปนะตอนนี้คือทันอยู่ทุกอย่างทันหมดเลยนะผมเปิดพัดลม2ตัวก็ได้นะนี่เปิดพัดลมตัวเปิดพัดลม2ตัวไปเลย นี่เห็นไหมถ้าเปิดพัดลมเพิ่มขึ้นกระแสมันก็จะเพิ่มขึ้นที่เราจะใช้งานเห็นไหมฮะ มันก็เป็นตัววัดได้อย่างหนึ่งเลยก็เปิดคอมพิวเตอร์ ไปด้วยได้จะทำอะไรก็แล้วแต่ ได้หมดนะฮะ เท่าไหร่ละ ตอนนี้ขึ้นไป13แอมป์ละนะฮะ แดดเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ทั้งหมดโดยประมาณก็คือประมาณ300กว่าวัตต์นะฮะก็ เหลือๆนะมันจะลดขึ้นลดลงอยู่เงี้ยพอแดดอ่อนลงมันก็จะลดลงแต่ว่ายังเอาอยู่นะฮะมีชาร์จจักรยานไฟฟ้าได้ด้วยข้างนอกตอนนี้ไม่มีปัญหาเลยใช้งานได้ปกตินะฮะแต่อย่างว่าฮะมันเป็นช่วงที่เริ่มเข้าแบบหน้าหนาวหน่อยแดดมันก็จะไม่แรงมากแต่ก็พอได้เห็นไหมเสียงของ ตัวอินเวอร์เตอร์ก็ยังดังอยู่เสียงพูดเนี่ยก็คือแบบมัน ผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่ นะโอเคเห็นไหมกระแสก็ จะลดขึ้นลดลงนะตอนนี้เหลือ9แล้ว <laughs> แล้วแต่แดดแล้วแต่แดดแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะประมาณ200กว่าวัตต์ นะ โอเคสำหรับท่านที่สงสัยอยู่ว่ามันสามารถที่ทำได้ขนาดไหนนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่พอดีผมชาร์จจักรยานไฟฟ้าอยู่ด้วยมันอาจจะมีวูบวาบถ้าแดดมันไม่แรงมากพอนะฮะมันก็จะ ตัดเป็นไฟบ้านเข้าไปอันนี้ก็อยากจะชาร์จจักรยานไฟฟ้าให้ได้เต็มที่นะฮะเนื่องจากมันเป็นแบตเตอรี่48 โวลต์นะฮะก็คือใช้ไฟบ้านในการชาร์จนี่แหละมันจะได้ชาร์จได้โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าไฟนั่นเอง ประมาณนั้นก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะที่สอบถามมาของผมเป็นแผงโซลาร์เซลล์3แผงนะฮะแผง400 วัตต์นะฮะ400 วัตต์3แผง ก็ เอาอยู่นะแล้วก็แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่12 โวลต์ ต่อ อนุกรมกันนะฮะต่ออนุกรมกันเพื่อให้ได้24 โวลต์เนื่องจากอินเวอร์เตอร์มันเป็น24 โวลต์ผมมีแค่2ก้อนแค่นี้ ก็คือแบตเตอรี่60 แอมป์นะฮะ2ลูกนั่นเองนะมันก็ได้แค่60 แอมป์เพราะว่ามันไม่เพิ่มกระแสเนื่องจากเพิ่มกระแสเปล่าวะ ไม่เพิ่มกระแสเพราะว่ามันเพิ่มแรงดันนะฮะเพราะว่าเราต่ออนุกรมกันมันจะเพิ่มแรงดันไม่เพิ่มกระแสแต่ก็เอาอยู่นะฮะตอนนี้ก็ นะบางทีมันก็จะมีช่วงแบบนี้ถ้าแบบมันอ่อนมันวูบไปมันจะกลายเป็น จัดการกับแบตเตอรี่แทนนะฮะ เขาเรียกว่าอะไร เหมือน absorb แบตเตอรี่นะฮะเพื่อให้ได้ความ แรงดันที่คงที่นะแดดมันหุบมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปหน้าผมเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างแบบนี้นะมันเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งวันนะแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะ ไม่มีปัญหานะมันจะมีแรงดันเพิ่มแล้วแบตเตอรี่100ตอนนี้ใช้ไฟบ้านอยู่นะฮะมันสลับเป็นไฟบ้านแล้วนะฮะพอ เราเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆขึ้นแล้วก็แดดมันลดลงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ตลอดนะแต่ว่าก็ แน่นอนได้ความประหยัดแน่นอนถ้าแดดมา <laughs> โอเคนะฮะเห็นภาพแล้วนะวิธีการ ใช้งานของผมนะฮะในแต่ละวันแล้วก็ ที่โซลาร์เซลล์3แผงทำได้มันทำได้ประมาณนี้แหละนะ โดยปกติแล้วถ้าแดดมาเต็มๆก็ไม่มีปัญหามันจะไม่ตัดนะมันแต่ถ้าบอกว่าแดดมันหุบๆมาอย่างเงี้ยหุบละอันนี้หุบละไม่มีแดดเท่าไหร่ แดดน้อยมากนะเพราะว่ามันอย่างว่ามันเริ่มเย็นๆแล้วแหละประมาณนี้นะ โอเค คิดว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์ที่จะได้เห็นว่า เราจะไปคำนวณเรื่อง อุปกรณ์ที่เราจะซื้อมาอย่างไรบ้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์จะเอากี่วัตต์เพื่ออะไรอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสเปคของเขาที่เขาเขียนมาว่ามีได้กระแสเท่าไหร่ประมาณนะแต่ละแผงแล้วก็จำนวนวัตต์มันก็คือเอาแรงดันมาคูณนั่นเองนะฮะเพื่อจะได้ แรงดันกับกระแสมันก็จะเป็นวัตต์เห็นไหมมันก็เราจะได้รู้ว่า เราใช้อุปกรณ์ไฟฟ้ารวมๆกันนะได้กี่วัตต์นะฮะเหมือนผมเปิดคอมพิวเตอร์นี่กี่วัตต์ ชาร์จแบตเตอรี่กี่วัตต์ชาร์จแบตเตอรี่จักรยานไฟฟ้าใช้กี่วัตต์ หรือว่าเราเปิดพัดลมกี่วัตต์อะไรเงี้ยมันจะอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆตรงนั้นที่เรามาคำนวณนะฮะมันจะทำให้เรารู้ว่าเพียงพอหรือไม่กับที่เราจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆชิ้นถ้าเราต้องการแบบเยอะกว่านั้นเราก็ต้องหาอะไรที่มันผลิตกระแสได้มากพอเหมือนกันอันนี้แบตเตอรี่ผมมันน้อยเพราะว่ามันเก็บได้เต็มที่แค่60 แอมป์แต่จริงๆแล้วมันก็คือชาร์จเข้าไปทันกันอยู่ดีในช่วงเวลาที่มีแดดแต่ถ้าบอกแบตเตอรี่เราสูงกว่านี้มันก็จะทำงานได้มากขึ้นกว่าเดิมแต่ผมยังไม่ได้ลงทุนอะไรเพิ่มทำแค่นี้ก่อนนะฮะ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับใครมีอะไรข้ออะไรสอบถามสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้นะฮะไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปตอบนะ <laughs> ลานี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ